สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสุภานิวาสวงศ์เป็นตัวแทนจากกลุ่มบ้านปึกใหญ่ Smart Economy ทางมหาวิทยาลัยบูรพา วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่นคร ตัวแทนจากชุมชนบ้านปึกใหญ่ และเป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่กันค่ะ ผู้ใหญ่คะ หลังจากที่ธนาคารออมสินร่วมกับทางมหาวิทยาลัยบูรพาเข้ามาช่วยพัฒนาในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์น้ำพริก ทางชุมชนได้รับผลประโยชน์ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเป็นอะไรที่ดีมากนะครับที่ทางธนาคารออมสินนะครับในโครงการยุวพักรักถิ่นเนาะที่ร่วมกับคณะนานาชาติมบูนะครับก็มาช่วยพัฒนาเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับตั้งแต่บรรจุภัณฑ์นะครับซึ่งเดิมของเราเนี่ยเป็นทรงกลมนะครับก็พัฒนาเป็นทรงเหลี่ยมนะครับเพื่อให้สติ๊กเกอร์โดดเด่นขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือแผ่นพับนะครับ แผ่นพับตัวนี้ ทำให้ คณะท่องเที่ยวนะครับจากสถานที่ต่างๆที่เข้ามาศึกษาดูงานเรานะครับได้เห็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นนะครับในการทำแผ่นพับแบบใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมาก
ผู้ใหญ่คะ นอกจากนี้แล้วเราได้มีการติดต่อทำเป็นส่วนของ influ ที่เขามารีวิวน้ำพริกใน TikTok แล้วก็ในส่วนเนี้ยผู้ใหญ่ได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วพอมีอินฟูเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันทำให้แบบไงอะเหมือนคนเข้ามาสนใจเราเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็จะดีกับยอดขายของเราด้วยอะไรด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับ
อ่าแล้วก็ในส่วนต่อไปที่เป็นในส่วนของที่เราดีไซน์กราฟิกใหม่ค่ะ ตรงในส่วนนี้ผู้ใหญ่ได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วพอกราฟิกใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับระหว่างความคิดของของน้องๆนะครับที่เข้ามาช่วยพัฒนามันจะทำให้ดูโดดเด่นขึ้นครับ
อ่าแล้วก็ในส่วนของการที่เราออกแบบตัวบรรจุภัณฑ์ใหม่เป็น guideline แนวทางเพื่อที่จะสามารถผลิตต่อไปได้ในอนาคตผู้ใหญ่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทางชุมชนเราเนี่ยแบบถูกใจมากนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราหาผู้เข้ามาสนับสนุนอะไรเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่นะครับพอมีโครงการนี้ขึ้นนะครับทั้งน้องๆนักศึกษาจากมบูนะครับแล้วก็ ธนาคารออมสินนะครับในโครงการยุวพักแลกถิ่นเนี่ยมันทำให้แบบไงอ่ะเรามีอะไรที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์มากขึ้นกับชุมชนครับ
ค่ะโอ้ แล้วก็สุดท้ายนี้ผู้ใหญ่มีอะไรที่อยากฝากถึงธนาคารออมสินแล้วก็มหาวิทยาลัยบูรพาบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วทางชุมชนนะครับ แล้วกลุ่มของเราเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณมากนะครับก็ฝากขอบคุณทั้งธนาคารออมสินมหาวิทยาลัยบูรพานะครับแล้วก็คณะนานาชาตินะครับที่เข้ามาเสริมเติมแต่งให้เราดีขึ้นนะครับแล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้ชุมชนนะครับให้มีผู้สนับสนุนเข้ามาเพิ่มนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ